สวัสดีครับ วันนี้ผมมารีวิวพระครับ มารีวิวพระหนึ่งองค์ครับ รุ่นหลวงพ่อคูณ รุ่นคุณเจ้าสัวรุ่นเศรษฐีครับ วันนี้ผมมีพระเก็บสะสมไว้ ผมมารีวิวให้ดูครับว่าของแท้ครับ ดูยังไง ผมมีอยู่หลายองค์เหมือนกันครับ ผมเป็นคนที่ชอบเก็บสะสม เอาองค์นี้แล้วกันครับ รุ่นเศรษฐีคุณเจ้าสัว มีผลิต หนึ่งร้อย หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าองค์ครับ เขาว่าเป็นเนื้ออัลปาก้าหน้าลูกกระสุนปืน ดูยังไงผมดูไม่เป็นครับ ผมไม่ค่อยเซียนเท่าไหร่ แต่บอกเลยว่าสวยมากครับ ผมจองไว้ตั้งแต่ สองห้าห้าเจ็ด จองไว้นานแล้ว ไม่ได้มารีวิว เก็บไว้นานจนตะไคร่ขึ้น วันนี้เลยมารีวิวให้ดูครับ ว่าความสวย สวยจัด คมมาก บาร์โค้ดชัด แน่น สวย เส้นผม คิ้วตา คมมากครับ ชัดเจน ตอนนี้น่าจะหายากแล้วครับ คนเก็บสะสมกันเยอะ ไม่รู้ว่าราคาไปถึงไหนแล้ว ผมมีไว้เก็บไว้ โชคดีมากเลยครับ หายากมาก สวัสดีครับ เดี๋ยววันหลังผมจะลงใหม่นะครับ ผมมีอีกหลายองค์ที่ต้องรีวิว ผมเป็นคนชอบสะสมครับ อันนี้รุ่นรับเสด็จ น่าจะแท้นะครับ ได้มานานแล้ว ลุงให้มา ดูไม่ค่อยเป็น แต่น่าจะแท้นะ บาร์โค้ดชัด มีอีกอันนี้เขาว่ารุ่นกำลังมา ผมไม่รู้ว่ามันแท้หรือไม่แท้ แต่น่าจะแท้นะ คมอยู่ บาร์โค้ดชัด น่าจะใช่แหละ ไม่น่าพลาด สวัสดีครับ เดี๋ยวผมรีวิว องค์อื่นๆมีอีกเยอะเลยครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ